ถ้าทุกโรงงานมีเศษไม้เหลือจากการผลิตสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงขยะกองมหึมาเลยนะครับที่ถูกทิ้งเอาไว้เป็นปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม ทุกวันนี้นะครับคนไทยมากกว่า หกสิบ ล้านคนเนี่ยสามารถสร้างขยะได้มากถึง สิบสี่ ล้านตันต่อปี แต่ความสามารถในการจัดเก็บขยะกลับมีไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะที่เกิดขึ้น จึงทำให้เกิดปริมาณขยะมูลฝอยเนี่ยตกค้างตามสถานที่ต่างๆและมีการนำไปกำจัดโดยวิธีการกองอยู่บนพื้นซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาก็คือ หนึ่ง อากาศเสีย เกิดจากการเผาไหม้ขยะมูลฝอยกลางแจ้งทำให้เกิดควันมลพิษทางอากาศ สอง น้ำเสีย เกิดจากการที่กองขยะมูลฝอยที่ตกค้างอยู่บนพื้นเนี่ยและเมื่อฝนตกลงมานะครับฝนก็จะชะล้างน้ำเสียไหลผ่านลงสู่แม่น้ำทำให้เกิดมลพิษทางน้ำตามมาครับ สาม แหล่งพาหะนำโรคจากขยะมูลฝอยที่ตกค้างอยู่บนพื้นเนี่ยจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของหนูแมลงวันซึ่งเป็นพาหะนำโรคติดต่อทำให้มีผลกระทบต่อสุขอนามัยของประชาชนโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับในยุคที่เราประชาชนทุกคนเนี่ยจะต้องคำนึงถึงปัญหาสุขอนามัยเป็นที่ตั้งเลยครับ สี่ เหตุรำคาญและความไม่น่าดูหรือทัศนอุจจาระจากการที่เก็บขยะมูลฝอยไม่หมดทำให้เกิดกลิ่นเหม็นเน่ารบกวนและมองไปก็ภาพเป็นที่ไม่น่าดูนะครับทีนี้แหละครับ วี เอส Mila ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดการกับเศษไม้เพื่อไม่ให้ไปสร้างปัญหาด้านทางด้านสิ่งแวดล้อมที่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นปัญหาที่หนักอึ้งอยู่แล้วนะครับเราจึงจัดทำโครงการนำเศษไม้เนี่ยมาแปรรูปเป็นผนังเก็บของสามารถนำไปตกแต่งเป็นผนังตกแต่งและที่สำคัญมันสามารถเก็บของได้อีกด้วยซึ่งตัวตู้เก็บของเนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ด้านหลังผนังตกแต่งนั่นเองซึ่งประโยชน์ของมันนะครับสามารถนำไปตกแต่งได้ภายในพื้นที่แคบๆนะฮะอย่างเช่นบริเวณโถงทางเดินตรงซอกบันไดหรือแม้กระทั่งบริเวณห้องเก็บของเป็นต้นซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเป็นยุคของการช้อปปิ้งออนไลน์บางครั้งเนี่ยกล่องเล็กกล่องน้อยกล่องพัสดุต่างๆที่เราส่งไปส่งมาเนี่ยเมื่อส่งเยอะเข้ากล่องพัสดุมันก็จะเยอะแยะตามขึ้นมาครับจะดีไหมครับถ้าเกิดเราสามารถนำกล่องพวกนั้นเนี่ยนำมา reuse คือนำมาใช้ใหม่ได้แต่เราจะต้องมีที่จัดเก็บถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่เราบริหารจัดการพื้นที่โดยการนำชั้นเก็บของเนี่ยเข้าไปใส่ในบริเวณทางเดินห้องเก็บของเนี่ยมันจะทำให้เราเก็บของได้หลายๆชั้นนี่ครับแล้วเมื่อเราไม่ได้ทิ้งกล่องพวกนั้นเราก็จะไม่ได้เป็นต้นเหตุในการสร้างภาระสู่สังคมซึ่งประโยชน์จากการทำโครงการนี้นะครับเราจะได้ถึงสามต่อกันเลยทีเดียวต่อที่หนึ่งนะครับ คือการบริหารจัดการเศษไม้เนี่ยที่จะเป็นขยะแต่เราสามารถนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ต่อที่สองคือการจัดเก็บกล่องพัสดุที่นำมาใช้ซ้ำเพื่อไม่ให้ไปเกิดขยะซึ่งเป็นภาระต่อสิ่งแวดล้อมอย่างที่กล่าวมานะครับต่อที่สามคุณจะได้ผนังตกแต่งสวยๆที่มีฟังก์ชันเก็บของซ่อนอยู่ด้านหลังเนี่ยไปใช้ได้ในราคาที่ประหยัดมากๆทีเดียวเลยครับเพราะปกติแล้วถ้าเราจะต้องออกแบบเป็นผนังตกแต่งแล้วมีฟังก์ชันเก็บของซ่อนอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับเราต้องใช้ฟังก์ชันสำเร็จรูปขนาด ยี่สิบ เซนหน้าบานกว้างประมาณสัก หกสิบ เซนเนี่ยแล้วก็เลือกหน้าบานมาใส่ หนึ่งชุดเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณถึง สามพัน บาท แต่สำหรับโครงการทำตู้เก็บของจากเศษไม้เนี่ยเราจะให้สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าของ วี เอส Modular ที่ใช้บริการของเราอยู่แล้วเนี่ยได้นำไปใช้ฟรีๆเลยครับ เพียงแค่ซื้อหน้าบานเพิ่มเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเอง ก็จะได้ผนังตกแต่งที่มีฟังก์ชันเก็บของซ่อนด้านหลังเนี่ยนำไปใช้ได้ฟรีๆเลยครับ สิ่งที่เราได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะครับก็คือเรามาช่วยกันลดขยะ ลดมลภาวะ ที่สำคัญครับ คุณกำลังลดปัญหาสิ่งแวดล้อมอยู่ ครับ เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืม อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง YouTube Channel Designer บ้านๆและกดติดตามได้ที่แฟนเพจ Designer บ้านๆเช่นเดียวกันนะครับ ผมจะพยายามเอาความรู้เอาประสบการณ์ที่ได้ทำงานมาตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยมาแชร์เป็นความรู้นะฮะเผื่อผู้ที่สนใจกำลังดูคลิปนี้อยู่จะได้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ